สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกม <laughs> เกมนี้ก็เป็นเกมอินดี้ที่ชื่อว่า Guest Zero นะ Guest ในที่เนี้ยก็คือแขกรับเชิญส่วน Zero ก็คือศูนย์นะ แขกรับเชิญคนที่0 1 2 3 4อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเรื่องราวของเขาเนี่ย คร่าวๆก็คือเราตื่นมานะแล้วก็อยู่ในห้องที่แบบ ไม่คุ้นเคยไม่รู้จักอีกแล้วเป็นพล็อตแบบคลาสสิกนะต้องตื่นมาแล้วก็อยู่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็ หาทางออกกันไปเพราะงั้นถ้าพร้อมแล้วก็ มาหาทางออกไปพร้อมๆกันดีกว่า ขวาหันตามข้าพเจ้ามา เขาบอกเกมยาวประมาณสัก20นาทีนะถ้าซูโม่เล่นก็ ครึ่งชั่วโมงบวก เพราะว่าค่อยๆเล่นเอ๊ะนี่มันมืดมากเลยนะลองเพิ่มแสงดูซิเป็นยังไง อ๋อเป็นฉากว่าเรากำลังลุกขึ้นมาจากเตียงนะโอเค นี่สิเนาะห้องที่เรา สอนเล่นดีมากเลยWASD เพื่อเดินปกตินะ Escape เพื่อ pause E คุย dialog flashlight กดตัว F ได้แล้วก็ก้มได้ด้วยนะกดตัว Control นะ กดคลิกซ้ายเป็นการหยิบของคลิกขวาเป็นซูมโอเค ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่จริงนะอยู่ดีๆฉันก็มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ได้ไงเนี่ย ไม่เป็นเหตุเป็นผลเลยอะ แล้วก็มืดมาก ฉันต้องเปิดไฟก่อน กด F ไงเอาไม่ได้อะเรายังไม่มีไฟฉายเหรอ สงสัยยังไม่มีไฟฉายนะเราเดินไปตรง ซ้ายนี่เป็นโทรศัพท์ทำอะไรได้ไหมกด E ได้ไหม ลองโทรดูหน่อยดีกว่า โทรไม่ได้นะกดไม่สำเร็จเอ้ยโอ้โหไฟกดแล้วดับมันมืดตื้อตื้อเลยอันตรายมาก เรากดไฟฉายแล้วมันไม่ขึ้นนะหรือว่าเปลี่ยนภาษาก่อนไม่เกี่ยวกันนะ นี่คืออะไรอะ คลิกซ้ายต้องคลิกค้างด้วยนะ minibar price อ๋อเราอยู่ในโรงแรมนะคือซีเรียล12 บาท ชิป โอ้เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร ก็เป็นราคาของสินค้านะ อ่ะกดวางกันลงไป ราคาที่เป็นบ้าไปแล้วแพงมากเลยอะ แล้วมันสำคัญตรงไหนเนี่ย โอเคเปิดไฟดีมากเลยที่มันเปิดไฟสักที โอ้ห้องเรากว้างอยู่นะเนี่ย เราต้องออกจากห้องนี้งั้นหรือเรากดโทรศัพท์ไม่ได้นะอ๋อเรากดได้ทุกอย่างเลยเหรอดูซิมีอะไรบ้าง ของว่างนั่นเอง เสียงอะไรหนักๆอยู่ในหู ดูตรงนี้ก่อนดูทีละชั้นเลยนะมันจะได้ไม่ตกหล่นนะปื๊ดปื๊ด เฮ้ยอันนี้มันติดอ่ะ อ้าวมีของแน่ๆจำไว้ก่อน ในถังขยะมีอะไรบ้างไม่มี นี่โน้ต คลิกค้างไว้นะ โรงแรมแห่งนี้กลืนกินความหวังและความทรงจำจำไว้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวโชคดีนะขอบใจมากที่บอกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว ใครอยู่ด้วยงั้นหรือ แล้วใครเขียนไว้นะ เขียนได้ประหลาดจริงๆ โอ้นี่ไง ไฟฉายงั้นหรือ เก็บมาสิ อู้ได้ไฟฉายมาแล้ว โอ๊ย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 โอ้โหได้ไฟฉายปุ๊บกระพริบเลย ดูเหมือนมันจะล็อกไว้นะ ล็อกอีกแล้วอ่ะมี2อันแล้วนะ ทีวี อันนี้มีอะไรไหม อันนี้ก็ล็อก จะล็อกอะไรมากมายเฮ้ยไขควง ได้ไขควงมา แคะได้ไหมไม่ได้เหรอ เจ้านกเป็ดน้ำ รูปที่ไม่มีอะไรนี่คืออะไร เฮ้ยใครเคาะประตู เดี๋ยวก่อนยังไม่ว่าง ดูดิ เปิดไม่ได้นะอันเนี้ยทำไมอันนี้เปิดไม่ได้ล่ะ อันนี้ก็ล็อกอีกแล้วอ่ะมันจะล็อกอะไรมากมายนะ แล้วนี่คือกระดาษอะไร การ์ดบอกว่า แขกคนสำคัญของเราห้อง 95 อันนี้อยู่ในโรงแรมชื่อว่า The Plaza นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Plaza ที่นี่เราแบบว่าช่างหรูหราและก็แสนสบาย ตั้งแต่วินาทีที่ท่านได้ก้าวเข้ามาสู่ประตูของเราเราก็มีทีมงานที่พร้อมจะ ดูแลให้แบบว่าได้ทุกอย่างเลยไม่มีการผิดพลาดอะไรแน่นอนโอ๊ยไฟดับ ไม่ว่าจะมาทำงานหรือมาเที่ยวเล่นพักผ่อนก็หวังว่าจะได้รับความแบบสบายรีแลกซ์เหมือนอยู่บ้านเลย ถ้าเกิดต้องการอะไรแล้วก็อย่าลืมไปติดต่อ staff ของเราได้เลยทันที staff เราพร้อมจะช่วยเหลือโอ้โหเยี่ยมไปเลย หวังว่าจะได้รับความ หรูหราแล้วก็สบายจาก Plaza ทีมโอเค Plaza Hotel งั้นเหรอ ฉันมาที่นี่ได้ไงแล้วเนี่ย แล้วเขาทำไมล็อกนู่นล็อกนี่ไว้อะโอ้โหมืดตื้อตื้อเลยตื้อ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  ห้องน้ำเหรอเนี่ยห้องน้ำมีมันต้องมีนี่สวิตช์ไงล่ะ แล้วไม่ต้องใช้ไฟฉายหรอกเรามีสวิตช์อุ้ย ใครเอาฟิวมาใส่ไว้ในโถส้วมอย่างนี้เนี่ย เก็บมาสิ โอเค เลอะๆหน่อยหรือเปล่านะ โอ้ยไฟมันกระพริบกระพริบอีกแล้ว เสียงมันตืด อันนี้มีอะไรเปล่านี่ไงยาสีฟัน ไม่มีรูปอะไรแตกๆ ให้เราทำอะไรหรือเปล่า เสียงอะไรปะ เสียงอะไรปะ เสียงอะไรอาบน้ำเหรอ เครื่องทำน้ำร้อนกันหรือ เสียงอะไรอ่ะ แต่คือไอ้เจ้ารูปนั้นนะมันเหมือนอันนี้เลยนะมันเหมือนให้เราทำอันนี้ให้แตก เราหยิบมันได้ปะ อึ๊บ อึ๊บหยิบไม่ได้เหรอมันเหมือนให้เราอยากทำให้อันนี้มันแตกนะเพราะว่ามันเป็นรูป แจกันแตกนึกออกปะ ตอนนี้เรามีแค่ไขควงอันเดียวเท่านั้นแหละ เราสามารถเอาไขควงไปเปิดงัดอะไรได้ไหม เนี่ยนี่ไง งัดมันออกมาสิ โอเค ใช้ไปแล้วเรียบร้อย ได้ค้อนมางั้นหรือ โอเคเอาค้อนไปทุบอันนี้แน่เลยโอ๊ย
You have always been here. You are not leaving. You have always been here. You have always been here.
มันบอกว่าอะไรเราอยู่นี่อยู่นี่คืออะไรอะไร อะ
You are not leaving.
นายจูออนเหรอ ยิ้มแฉ่งออกมาเลย ยกยกหน่อยยกยกหน่อย ยกยกหน่อย ไม่เห็นน่ากลัวเท่าไหร่เลยนี่โอ้ย กวนตีนนะมึง ไม่ไงล่ะต้องทุบจริงๆด้วยทุบแล้วได้อะไรได้กุญแจมา ไม่เราจะหยิบกุญแจนี่ cabinet key อันนี้หรือเปล่า นี่โอ้โหสปองบ๊อบฉลาดสุดๆหยิบกระดาษขึ้นมาดูสิ พิซซ่าเดลิเวอรี่ใน30นาทีถ้าเกิดเกินแล้วก็ได้กินฟรีไปเลยอันโตนิโอพิซซ่าโอ้โหพูดแล้วก็หิวเลยอ่ะชอบกินพิซซ่ามากเลย <laughs> แต่ที่บ้านไม่ค่อยชอบกินนะก็เลยไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่เพราะว่าเขาเห็นว่ามันอ้วนอะไรเงี้ยนานๆกินทีนะ อ้าวเคาะอยู่นั่นแหละ อ๋อนี่คันที่เราโทรศัพท์ได้แล้ว ฉันหิวมาก ฉันจะสั่งเปปเปอโรนี่ ได้เลย ตึ๊ด ฮัลโหล ผมหิวมากเลยขอสั่งพิซซ่าหน่อยสิ อ้าว ตูดตูด ไม่มีใครรับเลยอ่ะ อันโตนิโอพิซซ่าครับขอโทษที่รับช้านะครับ มีอะไรให้ช่วยอยากได้อะไรวันนี้ ใช่เลยคือแบบขอ พิซซ่าเปปเปอโรนี่ขนาดใหญ่ปกติครับ เอาได้เลยได้เลยเป็นเปปเปอโรนี่ขนาดใหญ่นะเอาน้ำด้วยหรือเปล่าเอาไม่เอาเหรอเฮ้ยเอามาด้วยดิเอาโค้กเอาอะไรมาด้วย <laughs> เอาน้ำส้มมาก็ได้ อร่อยอร่อย โอ้ก็ได้ครับว่าแต่อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ห้อง95ของพลาซ่าโฮเทลครับ อ๋อพลาซ่าเหรอพลาซ่าไหน เอาส่งมาที่นี่ได้ไหมครับ คือฟังนะเพื่อนครั้งสุดท้ายที่ คนขับไปส่งที่นั่นน่ะเขาไปแล้วเขาไม่กลับมาอีกเลยอ่ะ เอาถ้างั้นจะมาส่งไหมเนี่ยเดี๋ยวจะทิปให้อย่างงามเลยมีเงินเยอะนะ ก็ได้ก็ได้ อ่ะลองดูอาจจะไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราไปส่งภายใน30นาทีเลยนะไม่งั้นก็กินฟรีไปเลย เยี่ยมไปเลย อยากกินฟรีจะแย่อยู่แล้ว เฮ้ยมาส่งเราแล้วแบบ โอ้โหมืดตื้อๆเลย คือมาส่งเสร็จปุ๊บนี่คือหายไปเลยเหรอ โหดจัด โหไฟมันดับเองได้มันมีคนมาปิดไฟได้ไงล่ะเนี่ย เราต้องใช้ฟิวนะฟิวใส่อันนี้เปล่านี่ไงมันไม่เห็นเปิดได้เลย มันประตูมันล็อก มันยังมีตรงไหนอีกหรือเปล่าที่เรายังเปิดไม่ได้อันนี้ไง ยังเปิดไม่ได้ แต่เราได้กุญแจมาแล้วก็โทรสั่งพิซซ่า ตรงโซฟานี่มีอะไรไหมไม่มี ในห้องน้ำมันมีอะไรอีกไหม อ๋อนี่ไงเขามาส่งแล้วเร็วมากเลย เยี่ยมไปเลยเร็วจัง อยากกินพิซซ่าฟรีจะตายเอ้าเปิดไม่ได้ เอา เสียงอะไรอ่ะ เอ้า กดปุ่มไม่ได้เหรอ เสียงเหมือนมีคนส่งพิซซ่าโดนกินเลย โอ้อะไรอีกอะเนี่ยไฟดับเหรอ เอ้าพิซซ่ามาอยู่ในนี้ได้ไง อู้กินเลยดีกว่านะไม่ต้องไปสงสัยหรอกว่ามันไง แล้วเราเปิดนี่ไม่ได้เหรอ replace fuse เปลี่ยนฟิวใหม่ดิแล้วมันจะได้แบบกินไม่ต้องกินในความมืด โอเค กินคลิกซ้ายเพื่อกินเฮ้ย หนานุ่มขอบชีส เฮ้ยโหกินได้ทุกชิ้นเลยเหรอค่อยๆกินเหรอ กินได้หมดเลยอ่ะ โอ้โหกินคนเดียว หนึ่งถาดเนี่ยมันเยอะไปหน่อยนะกินไม่หมด กินได้สัก 3-4 ชิ้นนี่ก็ ว่าเก่งมากแล้วนะโอ้กุญแจงั้นเหรอไม่ฉันไม่สนใจฉันจะกินอย่างอื่นให้หมดก่อน เพราะว่าพอ กินพิซซ่านะมันก็จะต้องมีอย่างอื่นมาด้วย นี่กุญแจ drawer key แล้วนี่กระดาษอะไรเขียนไว้ด้วย กระดาษเขียนว่า วันหลังอย่าสั่งพิซซ่าจากเราอีกนะ เราบอก Plaza Hotel Management แล้วว่า นี่เป็นการส่งครั้งสุดท้าย ขอให้โชคดีนะเพื่อน โอ้โหที่นี่ต้องมีอะไรผิดปกติแน่เลยอ่ะอุ๊ยมีไฟดับไงปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ อันนี้แน่เลยอันสุดท้ายแล้วที่ยังเปิดไม่ได้ นี่ไงนี่คืออะไร cupboard key มีตรงไหนวะ ซ้ายนี่ก็เปิดหมดแล้วนะ อ๋อนี่ไงนี่ไงอันนี้ cupboard นี่เปิดเลย โอ้มีเซฟด้วยเหรอ ฉันจะหารหัสจากไหนแล้วเนี่ย รหัสอยู่ไหนวะ เอ๊ระหว่างเดินนี่ก็ไม่เจอรหัสอะไรนะ หรือว่ารหัสนี่เป็นราคาอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่น่าใช่นะ ที่นี่มีรหัสไหม มีรหัสอยู่หลังรูปอะไรอย่างงี้ไหม อันนี้ก็เดามั่วไปเรื่อยนะ โอ้นี่ไง รหัสเหรอ จูจะรู้รหัสได้ไงล่ะเนี่ย เฮ้ย ฉันจะรู้รหัสได้ไงหรือว่าต้องปิดไฟวะเพราะว่าเมื่อกี้เห็นมันกระพริบกระพริบแล้วมันมีอะไรมืดๆขึ้นมา มีไหม เอาใหม่ เมื่อกี้ตอนมันกระพริบกระพริบว่ามันมี ลูกศรลงมาเห็นปะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือว่าเราต้องสำรวจรูปทีละรูป รูปนายมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าไม่มีเหรอ ไม่มี หรือว่าเราต้องปิดไฟ ปิดไฟแล้วอาจจะเห็นแบบสัญลักษณ์อะไรโผล่ขึ้นมาไม่มีนะ95ไม่ใช่95มันเบอร์ห้องเรา มีอะไรแถวนี้ไหม ผ้าขยับได้ไหมไม่ได้ในห้องน้ำมีอะไรไหมไม่มีเหรอ ไม่มี ส้วมมีอะไรไหมมันหยิบ ออกมาก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม หรือว่าเราลองปิดไฟดูดิ มีอะไรปะ ไม่มีนะ แต่ไม่กลัวแล้วนะไอเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยมัน ไม่มีอะไร รหัสนี่ทำยังไงนะ ไอเนี่ย ก็ล็อก ไอข้างซ้ายข้างๆมันก็เปิดไม่ได้นะ ตูดเราจะรู้ได้ไงนะ มันต้องมีอะไรบอกหรอปะ คือเราคลิกขวาซูมได้นะแต่ว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไม่ได้คลิกเลย มีอะไรตรงนี้ไหมไม่มีนะ ทีวีมีอะไรไหมกดได้ไหมไม่ได้นะทีวีกดไม่ได้ ซูมรูปแล้วก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มี หรือว่ามีอะไรอยู่ในเบอร์ตรงนี้ป่ะ นี่ไง ตัวเลขมันหนาเห็นป่ะ2310ป่ะ อ่ะลองดูนะ2310นายเป็นเลขตัวเดียวที่เรามีนะ อันแน่ เปิดได้แล้ว อันเนี้ยเหรอ Unlock บัตรเครดิต ไม่ใช่บัตรคีย์การ์ด ได้บัตรคีย์การ์ดมาเปิดเนี่ยเหรอ เฮ้ยเปิดได้แล้ว ทางออกสู่โลกภายนอกงั้นหรือ มันมืดมากเลยอ่ะมันมีอะไรพุ่งเข้ามาแน่เลยอ่ะ อยากพุ่งมาเลย เสียงมันแบบมันใช่แล้ว เอาไงล่ะนิดหน่อย ผู้มีความพร้อม เอ้าเราอยู่ในห้องเดิมนี่แต่ว่ามันมีไฟมากกว่าเดิมนะ ใช่ไหม เฮ้ย ไม่จริงนะ เกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย ทำไมมันมีไฟตอนแรกมันมีไฟบนเพดานงี้ไหม เหมือนจะไม่มีนะ เฮ้ย เราไปจากที่นี่ไม่ได้งั้นเหรอเราติด แงกอยู่ที่เนี่ยเหรอเราก็วนกันไปทางนู้นดิ โอ้โห เราถูกขังไว้ที่นี่ตลอดไป อ๋อเรานี่ไง exit เอ้า exit ไม่ได้ No escape ไม่สิเราต้องขวาไปทางนี้เราจะขวาไปทางออกนะ เนี่ยป้ายมันชี้ว่าไปทางขวาทางออกเราจะชิดขวาไปไม่ได้ คุณติดอยู่ในห้วงอันเป็นนิรันดร์ ลาก่อน <laughs> โอ้ไม่จริงนะเราไม่ได้ไปจากที่นี่เหรอเนี่ยแต่เราก็ได้กินพิซซ่างี้เราสั่งพิซซ่ามากินเรื่อยๆได้ป่ะ <laughs> อย่างน้อยก็ไม่เหงามากนะโอ้โห เศร้าว่ะ แต่เขาบอกว่าเขาจะไม่มาส่งเราอีกแล้วนะเพราะงั้นก็จะลำบากหน่อยต้องเปลี่ยนร้านไปเรื่อยๆ โอเคแล้วไปเจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ goodbye thank you teacher.